โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับในวันนี้ก็มาอยู่ใน map Grow a Garden อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับอัปเดตในวันนี้ก็จะเป็นอัปเดตฮาโลวีนหรือ Ghoul Event นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่เมื่อกี้นี้เลยนะครับก็จะเป็นสคริปต์ของค่าย Speed Hub นั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับผมเราสามารถเล่นได้โดยที่ไม่ต้องหา key นั่นเองนะครับเขาจะเปิดให้เราเล่นนะครับแบบไม่ต้องหา key ก็คือวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆนะครับผมสำหรับกิจกรรม Ghoul Event ตัวนี้นะครับว่าต้องเล่นยังไงนะครับก็จะสังเกตได้ว่าจะมีเจ้าแม่มดนะครับผมอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับโดยนะครับเราต้องเอาผลไม้นะครับอะไรก็ได้นะครับมา trade ให้กับเจ้าแม่มดตัวนี้นั่นเองนะครับผมโดยการกดเข้าไปนะครับแล้วก็กดไปที่เลขที่ 3 นั่นเองนะครับซึ่งสคริปต์ speed เนี่ยนะครับผมก็อัปเดตมาแล้วนะผมสามารถทำได้แบบ auto เลยนะครับก็จะอยู่ที่เมนูที่3นะครับแล้วก็เมนูแรกนะผม Ghoul Event ตัวนี้นะครับเราสามารถกดส่งผลไม้ได้ทั้งหมดในรวดเดียวนะผมแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับแล้วก็สามารถเก็บผลไม้แบบอัตโนมัติได้ด้วยนะครับการเก็บผลไม้อัตโนมัตินะครับก็จะอยู่ตรงเมนู main นะครับแล้วก็ไปที่เมนู Automation Collection ตัวนี้นะครับหลังจากนั้นก็เปิดตามผมได้เลยนะครับ Instant Collect กดเปิดไว้นะครับแล้วก็ Stop Collect in Backpack is Full Max นะครับก็กดเปิดไว้นะครับหลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะเจอเป็นเมนู Auto ตรงนี้นะครับผม Auto Collect All Fruit นะครับจะเป็นการเก็บพืชทั้งหมดนั่นเองนะครับกดเปิดไปได้เลยนะครับเห็นไหมทุกคนมันจะทำการเก็บพืชให้เรานั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ไปที่เมนูที่ 3 Automation นะครับแล้วก็ไปที่เมนู Automation Ghoul Event นะครับเปิดในส่วนของ Auto Submit All Fruit ได้เลยนะครับมันก็ทำการส่งผลไม้นะครับผมเมื่อส่งผลไม้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้เยลลี่มานั่นเองนะครับพอเราได้เยลลี่มาแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถนำมาซื้อในร้านค้าตรงนี้ได้นั่นเองนะครับซึ่งร้านค้าฮาโลวีนตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันจะมาทุกๆชั่วโมงนั่นเองนะครับแล้วก็มีเวลาอยู่ประมาณ 15 นาทีให้เราเลือกซื้อของกันนั่นเองนะครับมันก็จะมีอยู่ 3 ร้านค้านั่นเองนะครับซึ่งสคริปต์ speed นะครับก็สามารถ auto ซื้อของได้เช่นเดียวกันนะครับจะอยู่ตรงเมนูที่ 5 นะครับก็จะเป็นเมนู shop นะครับหลังจากนั้นก็ไปที่เมนู shop Ghoul Event นะครับผมนี่นะทุกคนก็จะมีให้เราเลือกอยู่ 3 ร้านค้าเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีเป็น Spooky Seed นะครับก็คือร้านค้า seed นั่นเองนะครับถ้าผู้ชมอยากจะซื้ออะไรก็เลือกไว้ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมร้านค้าที่2นะครับจะเป็นร้านค้าไข่นั่นเองนะครับผมหรือร้านค้าสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ผมจะเลือกไว้เป็นไข่อย่างเดียวนะครับก็กดติ๊กไปนะครับผมแล้วก็ร้านค้าที่ 3 จะเป็นพวกของตกแต่งนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็กดไปที่ Auto Buy Ghoul ได้เลยนะครับผมมันก็ทำการซื้อให้แบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับทุกคนแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการซื้อมาแล้วนะผมเยลลี่ผมก็เกือบจะหมดเลยนะครับจะซื้อหมดสต็อกแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมก่อนที่ร้านค้ามันจะมาเนี่ยผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมเก็บแต้มเยลลี่ไว้เยอะๆนั่นเองนะครับผมพอร้านค้ามันมาเนี่ยนะครับเราจะสามารถซื้อของได้แบบเยอะๆนั่นเองนะครับทุกคนนี่นะผมก็ซื้อเมล็ดไปหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับผมแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับการ auto กิจกรรมนั่นเองนะครับทุกคนส่วนในส่วนของอีเวนต์ Jack O'Lantern ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะมาทุกๆ 2 ชั่วโมงนั่นเองนะครับก็คือผมขี้เกียจรอแล้วนะครับผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมไปลองศึกษาแล้วก็ใช้งานเล่นกันเองนะครับรู้สึกว่าเหมือนน่าจะต้องเอาผลไม้นะผมที่เราซื้อจากร้านค้าฮาโลวีนตรงนี้เนี่ยนะครับนำมา trade ให้กับ Jack O'Lantern นะครับผมหรือฟักทองนั่นเองนะครับผมเพื่อทำ quest อะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับรอร้านค้ามันมานะก็อย่างที่ผมบอกว่าร้านค้ามันจะมาทุกๆ 2 ชั่วโมงนะครับร้านค้าตรงนี้จะมาทุกๆ 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับมันก็จะแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยละกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ